ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็น EP ประจำวันที่วันเสาร์นะฮะของเดือนตุลา เป็นวันที่25 26นะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับแนวโน้มนะฮะราคาหมู ทราบว่ามีข่าวลือนะฮะ จันทร์ที่จะถึงนี้ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคากันนะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะครับ ข่าวลือก็คือข่าวลือ แต่ความจริงก็รอฟังวันจันทร์นะครับว่าทางการจะประกาศทางสมาคมจะประกาศ ที่ราคาเท่าไหร่ แต่ที่ผ่านมาก็ยินดีนะฮะที่ปรับขึ้น2 บาท ปรับขึ้น2 บาทก็ขายได้2 บาทนะฮะคนใจดีนะครับพ่อค้าใจดี ขาประจำก็ขึ้นให้อีก2 บาทนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่เย็นนี้นะฮะ ก็จะขายอีกชุดนะครับ อาทิตย์นี้รู้สึกว่าจะขายดีเป็นพิเศษนะครับต้องจัดหมู2 ชุดนะฮะเพราะว่าปกติก็จะเป็นอาทิตย์ละชุดนะครับ เย็นนี้ก็จะมีชุดนี้แหละครับ นะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะฮะว่า จะได้น้ำหนักเฉลี่ยโดยรวมเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งก็เป็นหมู4 เดือนครึ่งนะครับ ก็เลี้ยงแบบบ้านๆนี่แหละครับนะใช้ อาหารสูตรลดต้นทุนนะครับที่ผสม เองแล้วก็ เป็นสูตรที่ใช้มานานแล้วครับนะ นอกจากมันหมักยีสต์ ซึ่งมันหมักยีสต์ก็มีคำถามนะครับ ที่ถามมาว่า ให้หมูบริโภคมันหมักยีสต์ แต่ท้องเสียไหม อันนี้ก็จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะฮะท้องเสียเป็นธรรมดาก็คือถ่ายเหลวนะฮะ สักพักก็ พอเขาเริ่มชินแล้วก็จะ คืนสภาพปกติเองนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆนะฮะ ก็สบายใจได้สำหรับท่านที่สอบถามเข้ามานะครับ สำหรับ EP นี้ก็มีอยู่เรื่องดีอยู่2เรื่องก็คือแนวโน้ม ราคาหมู คาดว่าจะปรับขึ้น ในจันทร์ที่จะถึงนี้นะฮะ ก็คือไม่มีลดแล้วล่ะนะครับไม่ขึ้นก็ยืนนะครับแต่มีแนวโน้มนะฮะจะขึ้นเท่าไหร่ก็ค่อย ลองดูกันนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ สิ่งที่น่ายินดี ก็คือเกี่ยวกับเรื่องราคาของ อาหาร นะครับ ก็เริ่มทยอยที่จะปรับลดลงมาอีกแล้วนะครับ บางเจ้าบางแบรนด์นะครับ ปรับลดลงมาอีกหลายบาทอยู่นะฮะต่อถุงนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับใครที่ ยังไม่เลิกเลี้ยงนะครับ ถ้าจะพูดถึงราคาอาหารเนี่ย ผมว่าน่าจะปรับมาตั้งนานแล้วนะ แต่คนขายอาจจะยังไม่ลงให้เรา นะครับเพราะว่าวัตถุดิบก็คงจะ ลดราคาลงแล้วนะฮะ แต่ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับถึงแม้ว่าจะมาลงช้า ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ยังเลี้ยงอยู่ก็ยังพอไหวนะฮะ แต่คนที่ ช่วงที่อาหารแพงๆ หมูถูกๆเลิกเลี้ยงไปก็ ยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาสสำหรับใครที่จะหันกลับมาเลี้ยงอีกนะครับ แต่พูดก็พูดนะครับจากประสบการณ์ โดยเฉพาะคลิปที่แล้วนะฮะ ที่มีท่านถามเข้ามาผมก็ได้ตอบไป เกี่ยวกับการเลี้ยงแบบมีค่ายและก็ไม่มีค่ายนะฮะ ก็ให้ท่านไปตัดสินใจนะฮะว่าจะเลี้ยงแบบมีค่ายหรือไม่มีค่ายดีนะครับ แต่ถ้าอาหารถูกๆอย่างนี้ ก็เลี้ยงอิสระก็ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะฮะของท่านผู้ฟังผู้ชมเองนะครับ และมีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าการใช้อาหารลดต้นทุนนั้นมันคุ้มไหม อันนี้ก็จะตอบไปบ่อยๆนะฮะแต่ก็ถามมาก็ตอบอีกนะฮะ อันนี้ผมเอายึดประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ คุ้มนะฮะเรื่องคุ้มนะครับแต่มันก็มีข้อด้อยอยู่อย่างก็คือมันโตช้าหน่อย นะครับสำหรับการใช้อาหารลดต้นทุน ครับอันนี้ก็ เป็นการพิจารณาของท่านเองนะครับว่าจะใช้ไม่ใช้นะครับ ข้อเสียข้อด้อยมันก็คือมันจะโตช้านะครับ มันจะไม่ทันราคา นะฮะ ซึ่งถ้าใช้อาหารลดต้นทุนในสูตรที่มัน เจริญเติบโตไว พอๆกับ ใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปมันก็มีนะครับ เป็นสูตรสุดท้ายที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็โตไวพอๆกันเลยนะครับ แต่จะลดต้นทุนได้น้อยกว่า ในการใช้ลดต้นทุนประเภทมันหมักยีสต์นะครับ ก็ลองไปดูนะฮะว่า สูตรมันเป็นยังไงนะครับใน playlist ก็มีนะครับอย่างเช่นหมูชุดนี้นะฮะก็เป็นหมูชุดที่ใช้ สูตร ที่ไม่ใช่มันหมักยีสต์นะครับ ความเจริญเติบโตก็พอๆกันนะฮะ กับอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับไม่แตกต่างกันนะครับแต่ต้นทุนมันลดได้เยอะกว่าอาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับ ยิ่งถ้าอาหารลดราคาเหมือนปัจจุบันนี้ ก็ยิ่งจะลดราคาลงไปอีกเพราะว่าเราผสมนะครับ แต่ข้อควรระวังนะฮะในการผสมอาหารเนี่ย ก็ควรจะให้บริโภคอาหารเม็ดสำเร็จรูปให้ได้น้ำหนักซะก่อนนะครับ อย่างน้อยๆก็เบอร์1เบอร์2เบอร์3ในไล่เรียงมาให้มันได้ครบนะฮะ อายุหมูก็2 เดือนกว่าน้ำหนักก็ ให้ได้สักประมาณ60 กิโลกรัมขึ้นไปก่อนแล้วค่อยมาผสมอาหารนะครับ อันนี้จะเป็นการเจริญเติบโตแบบไม่ชะงักนะครับ อันนี้จากประสบการณ์นะครับถ้า เราให้ตั้งแต่ตัวเล็กๆอยู่เนี่ยมันก็จะโตช้านะครับ คือผมจะเป็นคนที่ชอบทดลองนะฮะชอบทดลอง ถ้า หมูถูกปุ๊บผมก็จะทดลองปั๊บเลยนะครับ ก็ได้ผลอย่าง ที่เล่าให้ฟังนะฮะ แต่ละสูตรแต่ละสูตรที่ผมทำใน YouTube ใน EP ผ่านๆมา ก็คือล้วนแล้วแต่ทดลองด้วยตัวเองนะครับ ถ้าท่านจะนำไปใช้ก็ลองพินิจพิจารณาดู ผมก็อยากให้ทดลองนะฮะทดลองเอานะครับสำหรับใครเลี้ยงหมูนะครับ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรอกครับนะ สำหรับการเลี้ยงหมู ครับสำหรับ EP นี้ก็มีประเด็นมาพูดมาคุยแล้วก็มาแจ้งข่าวกันแต่เพียงแค่นี้แหละครับก็ขอบพระคุณ ที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชมนะครับสำหรับ น้ำหนักเฉลี่ยหมูชุดนี้เดี๋ยวผมจะ ลงไว้ใน คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ลองไปเปิดอ่านดูเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้จับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ